มาเด้อบัดเทเนี่ย ฝากแต่เสียงสำเนียงกอง สาวหมอลำการท้อง มาโฮมทนมาเทียซอย พี่น้องเอ๋ย สาวการท้องซื้อกันหน่อยแฟนแฟนคอยอย่าปล่อยวาง พอสถาเคยว่าจางบ่ได้ตั้งในดวงจิตฝากสำเนียงมาคิดมิดในชมมาชมเลือง คอยฟังเสียงสำเนียงก้าวเสียงเงาเจ้า แฟนนี่น้องที่เคยมวน ฝากผืนแผ่มาแทนหนู ให้ส่งเสริมมีน้องด้วย ไว้หลานน้อย เสียบ่เลิก เจียมเด้อแฟน เด้อ สามชา เอามาลูกหลาหมอแค้นเฮาขึ้นมาเรื่อยๆซ้ำมีโอกาสขอบคุณหางเครื่องสวยๆ ขอให้รวยให้รวยอย่าเจ็บอย่าจน เมื่อฉันเดินมาถึง ซึ้งในใจหนักหนา พอมาเห็นคนฟังและศรัทธาคามเชิดอุราเทพน้ำตาเลียนหลังมาเข็นคนฟังเชิญแฟนๆคอยชมสมเลือไทยไม่นายในด้านการลำเมื่อฉันเดินมาถึง ซึ้งในใจอย่างนี้เมื่อสิบนิ้วฉันก็ไหว้สวัสดี แต่ผู้ที่มานั่งในวงฟอนลำวันนี้เจอกันนำให้ชาววงดนตรีชื่อหมอลำคนนี้การทองคนเดิมจำเอาไว้ เอาไว้ อย่าไล่เด้อพอให้ซอยต่อซอยตองย่อย่องซอยกัน วงฉันนั้นละคณะไม่ว่าท่านดังอดจะฟังเด้อจะหาซอยแค่ให้ดังโม โฉมยงลำมาฟังลำสิง โฉมยงลำมาฟังลำสิงโปรดยิ้มหน่อยทีให้หมอลำชื่นใจ โปรดฟังอย่าเพิ่งไปไหนโปรดให้กำลังใจ ตัวฉันสักกะที แม่เอ้ยแม่อดพระสงฆ์สั้นคอย สั้นคอยหมอลำ คนเดียวยุคสติงสิลุงลุงป้าให้ซอยตีเชียร์ฉันนี้ให้ดังโน้มคือเขาใส่เคียเบาๆการท้องให้ดังกองเอเค มาเถอะหนอพี่น้องลูกมาสิง มาเถิดหนอพี่น้องลูกมาสิง หลับสติงยุคใหม่ไม่ให้เงา ลุกขึ้นมาเถิดนะอย่าซบเซา รีบมาเมามาซิ่งอย่านิ่งใจ เชิญคุณลุงคุณป้าลุกมาก่อนอย่ามัวนอนมัวนั่งมาสุมซาน เชิญคุณตาคุณยายมาด้วยกันเล่นให้มันวันนี้ให้สุขใจ สรทเขาว่าสุราเถื่อนไม่รังเลือนกึกเข้าไปอย่าบานวาย ดื่มที่น้อยที่มากไม่เป็นไร ดื่มเข้าไปเมาแล้วอย่าลอนลี มาทางพี่ ทางเพียมฟังกันแบบไม่ท่านสมัยอยู่เรื่อยลำสิ่งพัฒนาเชิญคุณป่าคุณตาเบิดทุกท่านมาฟังหลานแก้วลองฟังกาเทวาก่อนลุกขึ้นฟ้อนเด้อแม่อย่าเก่งไปเอาให้มันถึงใจ อย่ามวนกัน ในวันนี้ ตีลำมาเลเตโย อาสสวดให้หมอลำการทองเฮาจักหน่อยเมื่อนี้ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาบ้านใกล้คิดติดเจียงเบิดจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่าขอสำคัญผู้มาหลายที่สุดคืออย่างแม่ หมอลำทั่วภาคอีสานมาเบิดบ่ว่ารุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นอาจารย์แต่ว่าเมื่อนี้หมอลำการทองซึ่งรับหน้าที่จากท่านประธานนายก นายก ชินกรบุญแสงเมื่อนี้มอบเวทีทั้งนี้ให้คุณแม่การท่องเป็นผู้จัดการขันหนึ่งขันสองขันสามขันสี่ขันห้าเวทีทั้งพุนอีกมอบให้อีกคนหนึ่งพิธีกรแล้วสำหรับ บอกนักบอกหนาสั่งหนักสั่งหนาซึ่งเป็นคำสอนซึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเฮาพระเทพวชิรคุณาทานได้รับสั้นเทพมากก็เพราะโครงการอย่างโครงการธรรมนาวาวังซึ่งให้ศิลปินพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ศิลปินออกเผยแพร่ซอยกันคำว่าธรรมนาวาวังเมื่อนี้เป็นจังใดแน่คอใดปฏิบัติเฮ็ดจังใดแน่คุณแม่สุวรรณกันเลยว่าเฮ็ดจังใดล่ะน้องละ คำว่าธรรมะหน้าว่าว่างหน้าว่านี่ก็แปลว่าน้ำแล้วกับคำโครงการนี้ชื่อว่าโครงการธรรมะ สู่ ธรรมะนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรมะพระเดชพระคุณเป็นห่วงหลายเป็นห่วงพี่น้องคุณพ่อคุณแม่บ้านเฮาให้อยากให้กระตือรือร้นหลายระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทโธเมนาโถธัมโมเนนาโถสังโฆเมนาโถเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าทุกๆคนแต่ว่าเอาใส่ลาลาหมอแค้นดีมา กันเลยแต่งขึ้นมาแล้วโอ้ยหมอแค้นเบียดข่อยให้ขึ้นมาลาทะเบียนเจ้ากับบ่ท่านลงน้ำมูเด้ถือว่า แม่ลงให้เจ้าโหลดเด้อเด้อแม่จะสว่าแม่สวดลวดเอาเป้าแค้นเอาแค้นใหญ่มาลองลองลองเฮาลองคำว่าธรรมะหน้าว่าว่างชี้แกงสู่พ่อสู่แม่เฮาฟังจักหน่อยฝากเป็นคติเตือนใจจักนิดนึงแล้วว่าที่นี่ก็ หมอลำผู้ใดขึ้นมากก็สิไม่ได้ยาวอย่างเดียวแต่ว่าวงเล็บไว้เด้อแม่ อย่าสลัมใน หล่อแหลมต่อ สิ่งต่างๆยั่วยุต่อสิ่งต่างๆแต่ว่าเมื่อนี้ให้เป็นธรรมะนะ ค่ะ คณะศิลปิน อาจารย์วิไลเทพเฮานางล้อยุขางหมอลำโบราณเด้อหมอลำก่อนเฮาเด้อ ส่วนกันผู้ใดมาที่หลังมาก่อนส่วนกันมาลงทะเบียนหมอลำและหมอแคนเออวงเล็บไว้ เอามาลงเด้อพี่น้องเด้อหลังจากกินข้าวแล้ว ฝากคุณแม่ เอฟ ซี คุณแม่อยู่ทางนี้หลายๆมาจากบ้านใดก็แม่ โอ้บ้านดอนแคน โอ้ยค่ะค่ะค่ะพี่น้องเฮาขาประจำ โอ้ย ละนัว ศาสนาเสียยืนมัน ศาสนาเสียยืนมัน เอาหลักธรรมเป็นเทพ เอาไตรรัตน์เป็นที่ตั้ง เฮาควรไหว ลาหรือหา เฮาควรไหว ลาหรือหา สาธังเอ้ยโอ้ย น้อย ลันเด พี่น้องญาติธรรมเฮาเอ๋ยคำว่าธรรมธรรมนี้เป็นของดีมีคุณค่าบ่แม่นทำแบบบ้า เป็นธรรมเจ้าศาสดาเป็นคำสอนเด้อแม่ป้าเป็นคำสั่งและคำสอนบ่แม่นทำวีวอนเสกคาถาหาตุมเป็นคำสอนในเฮามุมเว้นไพ่บาปบักใหญ่เช่นว่าศีลหาขอเป็นทางเว้นบาปกรรมแต่ว่าธรรมเบอร์นี่เป็นธรรมแห่งการดับทุกข์พระราชทานจากเนื้อหัวเพิ่นสั่งการมาเผยแผ่เป็นคำสอนพระองค์เจ้าธรรมนาวาวังขยายตอง พี่น้องเอ๋ยหลักปฏิบัติพ้นทุกข์นี่มีอยู่เป็นข้อขอเพื่อนพี่น้องให้รับฟังทำนาว่าวังมาลำเสริมวันนี้ปฏิบัติให้มึมฟังเด้อพี่น้องเด้อมีละเพิ่นจังว่าธรรมานาว่าวังบอนพ้นทุกข์นี่ละท่านประธานให้ละลึกเก่าการพ้นทุกข์นี่ละเจ้าเว้าบอนปฏิบัติละลึกถึงพระไตรรัตน์หน่วยพระไตรเป็นทางพ้นอธิษฐานจิตเขาถึงพระไตรขันดวงแมน พี่น้องเอ๋ยบทละลึกทองซ้ำซ้ำไม่ถึงมองนอพระไตรข้อที่สองพิจารณาให้ได้ทั้งกายใจให้ถึงเทียนอันนี้เพิ่นกะเลยว่าท้องยำยำสู้สู่มือท้องแท้มีหกข้อขั้นตอนจนกลัวจิตจะพร้อมยอมรับความจริงว่าร่างกายคือหยังธาตุสี่เฮามาตั้งข้อที่สามกำหนดให้อารมณ์ให้เกิดหรือว่าดับก็ได้ ในวันนั้นให้เบิ่งเอาท้องซ้ำๆอยู่เสมอจะเห็นแจ้งว่าเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งระลึกแห่งคุณไตรรัตน์เช่นคำว่าพุทโธเมนาโถมธัมโมเมนาโถมและสังโฆเมนาโถระลึกถึงพระองค์เจ้าปฏิบัติธรรมเขาธรรมานาว่าวังให้มุมฟัง พี่น้องเอ๋ยความสุขเฮาสิเลื่อนล้นมีสุขล้นบ่มนมองคือพระพุทธพระธรรมซ้ำและพระสงฆ์เพิ่นนั่นว่าร่วมเขาเป็นไตรรัตน์นอสองกาโลกากวงคนทั้งปวงทุกไข่มาทั้งไหวสู่สู่คนไผนับถือก็ได้กุมกาบก็ยังดีร่วมเขาเป็นไตรรัตน์สองโลกากวงคนทั้งปวงทั้งค่ายทั้งไทยนอทั้งเทศพี่น้องเอ๋ยไผนับถือกาป่า ก็มีได้ แม่และส่วนบุญก็ยังได้ แม่และส่วนบุญ สาหัสทางเอ้ย โอ้ยเด้อ เด้อคำสาธุอันนี้แม่นคำอธิษฐานของคุณพ่อคุณแม่ของเฮาให้ไหวละเลือกหาสู่มือพุทโธเมนาโถมธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถมบัดนี้สิยืนไม่ให้คุณแม่เราเฮากะจังเตยเบาจักน้อยเบาเลี้ยงบาปเลี้ยงบุญก็ได้เบาเลี้ยงศีลก็ได้นี่แหละอริยสัจสี่เออพระพุทธเจ้าของเฮาได้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองคำว่าตรัสรู้ก้อนสิตรัสรู้พ้นทุกข์จากหยังทุกสมุทัยนิโรธมักเป็นจังไดให้คุณแม่ฝากไว้คุณแม่สุวรรณมาจากเมืองโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันนะคุณแม่มามักหยังสั่งมาเด้อแต่ว่าเมื่อนี้หมอลำเลี้ยงแถวศพลบโยมเมื่อนี้วางสามมือสามขึ้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่เอาตั้งแต่หมอลำเลยทั้งสามเวทีมือแรงอีกเริ่มจากสิบเก้านาฬิกา ห่านหมอลำโบราณยังสันสิใส่กระโปรงปิวแวนแวนแวนยุ คู่สองคู่ก็ว่ากันไปเอารอบนี้เชิญคุณแม่สุวรรณ
ขอบคุณค่ะ ขอโอกาส นากราบนมัสการพระคุณเจ้า พระเถระอนุเถระ ทุกรูปทุกองค์เด้อเจ้าค่ะ เออกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้มีใจบริสุทธิ์ศรัทธาแรงกาที่มาเอาบุญห่วมกันในมือนี้เนาะแม่เนาะเออผู้ข่าหมอลำสุวรรณบัวนาคเดินทางมาจากอำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมา มาห่วมบุญห่วมกุศล